โบราณคดีคือวิชาที่ว่าด้วยการศึกษาเรื่องราวในอดีตของมนุษย์ โดยผ่านทางการศึกษาหลักฐานทางโบราณคดีที่ได้มาจากการสำรวจ การขุดค้นทางโบราณวัตถุ และการศึกษาเอกสารทางประวัติศาสตร์ประเภทต่างๆ เช่นศิลาจารึก จดหมายเหตุ หรือพงศาวดาร โดยประโยชน์ของการค้นพบโบราณคดีต่างๆ จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีตของมนุษย์ และมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และวันนี้เราจะมาพูดถึง เก้า การค้นพบทางโบราณคดีที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง แหวนแห่งศตวรรษที่ สิบหก ที่เปลี่ยนเป็นทรงกลมดาราศาสตร์ได้ เป็นแหวนที่สวมใส่โดยนักสำรวจในช่วงศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด เป็นอุปกรณ์ที่พับได้ซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความรู้ทางโหราศาสตร์ โดยเมื่อคลายแหวนออกจากรอยพับ จะสามารถเปลี่ยนเป็นรูปทรงกลมเหมือนโลกแห่งโหราศาสตร์ และแหวนจะแยกออกเป็น แปด วง เป็นแหวนที่ทำขึ้นจากหินที่หรูหรา แหวนวงนี้มีประวัติความสัมพันธ์กับประเทศเยอรมัน และคาดว่าถูกสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า โดยชาวยิว สอง รถม้าอายุ สองพัน ปี พร้อมโครงกระดูกม้า นักโบราณคดี เวเซลิน อิกนาตอฟ และทีมวิจัยของเขา พบรถม้าพร้อมโครงกระดูกม้าสองตัว ที่กระดูกยังมีโครงร่างเหมือนม้าเต็มตัว ในประเทศบัลแกเรียปี สองพันแปด โดยมีอายุระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ปี รถม้าคันนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้ โดยในปี สองพันเก้า อิกนาตอฟ และทีมของเขาก็พบหลุมฝังศพของชายผู้หนึ่ง ซึ่งสวมชุดเกราะใกล้กับรถม้า ชายผู้นี้ถูกฝังพร้อมด้วยสิ่งของหลายอย่าง เช่นเหรียญทอง แหวนทองคำ และถ้วยเงินที่แสดงให้เห็นถึงภาพเทพเจ้ากรีกอีรอส ซึ่งศพนี้อาจจะเป็นขุนนางหรืออาจจะเป็นผู้ปกครองที่อาศัยอยู่ในสถานที่โบราณ โดยในบทความของอิกนาตอฟกล่าวว่ารถม้าแสดงถึงบารมีและอำนาจ และในยุคนั้นมีความเชื่อว่ารถม้าจะเป็นเครื่องสังเวยเพื่อให้ขุนนางหรือนักรบใช้ในชีวิตหลังความตาย สาม เหรียญทองยุคโรมันในห้องใต้ดินของโรงละครอิตาเลียน กระทรวงวัฒนธรรมของอิตาลีได้ประกาศว่าได้พบเหรียญทองโบราณหลายร้อยเหรียญที่โรงละครเก่าในโคโมทางตอนเหนือของอิตาลี โดยคาดว่าเหรียญนี้มีอายุย้อนไปถึงจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันในศตวรรษที่ ห้า และอาจมีมูลค่าหลายล้านยูโร โดยอัลเบโต โบนิโซลี รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าเรายังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของการค้นพบเหรียญทองยุคโรมัน แต่บริเวณนี้ยังคงเป็นสมบัติที่แท้จริงของนักโบราณคดีในประเทศเรา สี่ ลูกเต๋า ยี่สิบ ด้านอายุ สองพัน ปีจากอียิปต์โบราณ ลูกเต๋า ยี่สิบ ด้านที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนในนิวยอร์กซิตี้ลูกนี้ถูกพบในอียิปต์โดยสันนิษฐานว่าถูกใช้ในระหว่างศตวรรษที่สองก่อนคริสต์ศักราชและศตวรรษที่สี่โดยแต่ละด้านของลูกเต๋าจะถูกจารึกด้วยตัวเลขในภาษากรีกหรือละตินรวมไปถึงใบหน้าต่างๆด้วย มีสองข้อสันนิษฐานว่าลูกเต๋านี้ถูกสร้างมาเพื่อเล่นเกมหรือเพื่อทำนายโชคชะตาให้กับชาวอียิปต์ในยุคนั้น ซึ่งจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์แล้วลูกเต๋า ยี่สิบ ด้านน่าจะถูกนำไปใช้ในการทำนายและพยากรณ์ในช่วงศตวรรษที่สองหรือสามโดยการโยนลูกเต๋าเพื่อให้ได้ตัวเลขจำนวนหนึ่งจะนำไปสู่คำถามและคำตอบนั่นเอง ห้า บูทหนังกับโครงกระดูกในยุคกลางอายุ ห้าร้อย ปีในลอนดอน โครงกระดูกนี้ถูกพบในระหว่างการก่อสร้างท่อน้ำที่แชมเบอร์วอร์ฟกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษซึ่งจากการรายงานของโมลาเฮดแลนด์บริษัทที่รับหน้าที่ดูแลการก่อสร้างในครั้งนี้กล่าวว่าศพของชายผู้นี้น่าจะมีอายุประมาณ ห้าร้อย ปีโดยสภาพศพยังสวมรองเท้าบูทหนังที่ยาวมาถึงเข่าซึ่งถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายที่แปลกมากในยุคนั้นเพราะคนในยุคกลางมักจะใส่รองเท้าหรือบูทที่หุ้มข้อเท่านั้นและนักโบราณคดีตั้งข้อสันนิษฐานว่าชายคนดังกล่าวน่าจะทำงานเป็นคนจับปลาหรือไม่ก็เป็นคนงานท่าเรือและใช้รองเท้าบูทที่พบในการทำงานมากกว่าเพื่อแฟชั่น หก ทองคำอายุ หกพัน ปีที่พบในยุโรป Varna gold เป็นสมบัติทองคำที่ใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์จากหลายพันปีก่อนคริสต์ศักราชได้รับการขนานนามว่าเป็นทองคำที่เก่าแก่ที่สุดของโลกสมบัติเหล่านี้เป็นผลมาจากอารยธรรมมนุษย์ยุคแรกของยุโรปซึ่งพัฒนาขึ้นในยุคหินใหม่โดยทีมนักโบราณคดีค้นพบเครื่องประดับทองคำ สิบสาม ปอนด์ลูกปัดและเครื่องประดับที่ทำด้วยทองอีกมากมายอยู่ในหลุมศพในที่ต่างๆและนักโบราณคดียังกล่าวว่าแต่ละหลุมนั้นเต็มไปด้วยทองคำทุกอย่างตั้งแต่คทาไปจนถึงอาวุธทองคำ เจ็ด รองเท้าทองคำในสุสานของภรรยาฟาโรห์ทุสโมสที่สาม รองเท้าทองคำนี้ถูกพบในศพของภรรยาชาวต่างชาติทั้งสามของฟาโรห์ทุสโมสที่สาม รองเท้าแตะสีทองส้นบางและรองเท้าหุ้มปลายเท้าสันนิษฐานว่าถูกทำขึ้นในศตวรรษที่สิบห้าก่อนคริสต์ศักราชในยุคของฟาโรห์ทุสโมสที่สามที่ปกครองซีเรียและปาเลสไตน์ได้สำเร็จ และเป็นผู้อุปถัมภ์ศิลปะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อียิปต์โดยเจ้าหน้าที่โบราณวัตถุเริ่มขุดพบรองเท้าแตะสามคู่โดยอธิบายไว้ว่าได้พบรองเท้าที่สร้างด้วยแผ่นทองบางๆที่สันนิษฐานว่านำไปใช้ปกปิดฝ่าเท้าของศพภรรยาทั้งสามหลังจากความตาย แปด รูปปั้นจากแหล่งโบราณคดีใต้น้ำที่ Baiae อิตาลี Baiae เป็นเมืองโรมันโบราณ สันนิษฐานว่ามีอยู่ตั้งแต่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล ในอดีตเคยเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่งไปด้วยเงินตรา คาดว่าเป็นเมืองของเหล่าชนชั้นสูงในช่วงเวลานั้น ก่อนบางส่วนของเมืองจะจมลงใต้น้ำในอ่าวเนเปิล ถูกเรียกว่าฝั่งทองความสุขของวีนัสโดยกวีชาวโรมัน ซึ่งการขุดค้นทางโบราณคดีนี้ได้เผยให้เห็นความหรูหราและความยิ่งใหญ่ของประติมากรรมในยุคนั้น ทั้งพื้นกระเบื้องโมเสกและหินอ่อนที่ออกแบบอย่างประณีต ตั้งอยู่ในบ้านพักใต้น้ำพร้อมรูปปั้นมากมายที่เรียงรายไปทั่วภูมิทัศน์ใต้น้ำที่กว้างขวาง เก้า ขวดไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ขวดไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุอยู่ระหว่างคริสต์ศักราชที่ สามร้อยยี่สิบห้า ถึง สามร้อยห้าสิบเก้า และถูกค้นพบในสุสานโรมันในเยอรมันในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โดยตั้งชื่อตามเมืองสเปเยอร์ใกล้กับขวดที่พบ ที่ขวดไวน์จะมีด้ามจับรูปปลาโลมาที่บริเวณคอขวด และสามารถค้นเจอได้อีกหลายขวดในเมืองสเปเยอร์ แต่ส่วนมากจะแตกหมดแล้ว ถึงแม้จะมีความพยายามศึกษาถึงรายละเอียดของแก้วและส่วนผสมของไวน์ในขวด แต่ไวน์ก็ยังไม่ถูกเปิดออก เพราะเกรงว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกอาจจะทำให้ส่วนผสมและไวน์ที่อยู่ภายในเสียหายได้ และตอนนี้ขวดไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ด้วยการปิดผนึกปากขวดด้วยขี้ผึ้งและน้ำมันมะกอกในพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของเมืองสเปเยอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว